ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณหมอศักดา ท่านจะได้มาแนะนำนะคะ 15 เคล็ดลับวิธีในการลดน้ำหนักแบบคนขี้เกียจเลยนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ
ลดน้ำหนักครับ ตอนนี้การกินแบบ ketogenic diet เนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าแล้วทำไมเรากินแล้วเนี่ยน้ำหนักเราลดทั้งที่เรากินไขมันเยอะนะครับเขาพบว่าการที่เรางดการกินแป้งนะครับ เราไม่กินคาร์โบไฮเดรตหรือกินน้อยนะครับมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยคิดว่าเรากำลังอดอาหารหรือเราขาดอาหารร่างกายจึงจำเป็นครับที่จะต้องดึงเอาไขมันสะสมที่ร่างกายเก็บไว้เนี่ยมาเผาผลาญ เพราะจุดประสงค์ที่ร่างกายเก็บไขมันสะสมไว้นะครับเพื่อหวังว่าวันหนึ่งที่เราขาดอาหารเนี่ยครับร่างกายจะดึงเอาไขมันพวกนี้มาเผาผลาญเป็นพลังงานฉะนั้นพอเราเริ่มทานแบบ ketogenic เห็นไหมครับเราได้รับไขมันเข้าสู่ร่างกายเยอะเราได้รับแป้งและน้ำตาลน้อยเราได้รับโปรตีนเยอะร่างกายนะครับจะตกใจมากๆเลยรู้ว่าไขมันกำลังจะท่วมร่างกายนี้2ไม่มีพลังงานจากแป้งและน้ำตาลมาชดเชยเลยจำเป็นต้องดึงเอาไขมันส่วนเกินนะครับที่เราเก็บไว้เนี่ยมาเผาผลาญเป็นน้ำตาลใหม่ในร่างกายเราเพื่อเอามาใช้นั่นเองนะครับ แล้วกระบวนการนี้ครับ ketogenic diet ที่เรากินเนี่ยจะเกิดการเผาผลาญสูงน้ำในร่างกายเนี่ยก็จะถูกใช้ในการเผาผลาญมากขึ้นนะครับน้ำหนักตัวเราก็จะลดลงอย่างรวดเร็วได้นั่นเองนะครับแล้วกระบวนการ ketogenic diet เนี่ยครับมันจะทำให้เกิดกระบวนการของ ketosis ครับจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะของการเบื่ออาหารเพิ่มขึ้น ฉะนั้นผลพลอยได้คือได้รับการเผาผลาญอาหารที่เยอะขึ้น ดึงน้ำเอามาใช้มากขึ้นแล้วเนี่ยยังเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากกินอาหารหรือกินอาหารได้น้อยลงด้วยมันก็เลยเกิดผลทำให้เราลดน้ำหนักได้ไวขึ้นได้นั่นเองนะครับฉะนั้นบางคนที่ทำแบบนี้หรือกินอาหารที่ไขมันเยอะๆเนี่ยจะมีภาวะของคีโตซิสก็คือจะมีภาวะของการกระหายน้ำนะครับปากแห้งนะครับมีภาวะปัสสาวะบ่อยและมีอาการหิวลดลง คุ้นๆไหมครับบางคนที่เกิดอาการนี้จะเกิดขึ้นกับการทานผลิตภัณฑ์บางอย่างของเราด้วยเช่นการทาน ZipLock การทานกาแฟรูมคอฟฟี่หรือการทานตัวของบูมโกโก้พัทเนี่ยครับบางคนเกิดอาการแบบนี้เพราะร่างกายเกิดกระบวนการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นเลยเกิดภาวะคีโตซิสสูงขึ้นก็เลยกระหายน้ำปากแห้งปัสสาวะบ่อยและเกิดอาการหิวลดลงซึ่งหลายๆคน มีความสงสัยและก็ถามมาว่าทำไมเราเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นหรือผู้มุ่งหวังที่เราไปแนะนำเนี่ยทำไมเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะเริ่มแนะนำได้ถูกต้องครับและทำให้เขาเข้าใจอ๋อมันเป็นกระบวนการที่ร่างกายกำลังเข้าสู่กระบวนการเผาผลาญอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับตอนนี้ เทคนิคการลดอาหารแบบไม่ต้องอดเนี่ยครับอย่างหนึ่งที่เราสำคัญก็คือว่าตัวการที่ทำให้เราลดน้ำหนักไม่ได้ผลก็คือความขี้เกียจสังเกตไหมครับพอเราจะบอกว่าลดน้ำหนักเนี่ยบางคนเคยตั้งเป้าตั้งแต่ปีที่แล้วก็ผัดมาเป็นปีนี้ถูกไหมครับปีใหม่ที่ผ่านมาก็ตั้งเป้าว่าปีนี้เราจะลดน้ำหนักครับแต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้บอกว่าทำไม่ได้เพราะเราขี้เกียจนั่นเอง แต่ไหนๆจะขี้เกียจแล้วครับเราใช้ความขี้เกียจนั้นให้เป็นประโยชน์ดีกว่าครับเราก็มาลดความอ้วนง่ายๆครับทำแบบไม่ต้องเหนื่อยและไม่ต้องอดอาหารกันดีไหมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆครับในการ ลดน้ำหนักโดยใช้ความขี้เกียจนะครับ ข้อแรกครับ จิบกาแฟนะครับเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากาแฟจะมีคาเฟอีนครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการเผาผลาญนะครับแคลอรี่ได้ถึง3ชั่วโมงนะครับและแทนที่จะดื่มกาแฟที่มีน้ำตาลเยอะๆนะครับเราลองหันมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับเช่นกาแฟรูมคอฟฟี่ของเราเนี่ยแทนเนี่ยครับก็จะได้ผลในการช่วยลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวนะครับ2ครับมานั่งลูกบอลออกกำลังกายนะครับก็คือถ้าไหนๆแล้วเนี่ยขี้เกียจเดินขี้เกียจอะไรครับลองหาซื้อลูกบอลนะครับที่มีความยืดหยุ่นอย่างเงี้ยครับมานั่งดูทีวีนะครับนั่งทำงานนะครับและมีการขย่มตัวไปด้วยครับพบว่าเราสามารถเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้มากถึง260แคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าบางคนไม่มีลูกบอลนะครับก็ใช้วิธีนี้ครับเวลาเรานั่งทำงานหรือนั่งดูทีวีเนี่ยก็อย่านั่งเฉยๆครับพยายามนั่งในเก้าอี้ที่เราสามารถเคลื่อนไหวตัวได้เงี้ยครับก็จะช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับดูทีวีก็ลดน้ำหนักได้ครับ ข้อ3ครับงดกินแป้งนะครับทุกคนก็จะแนะนำว่างดกินแป้งงดกินแป้งแต่ก็บางคนบอกทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ครับก็ขอว่า1อาทิตย์เนี่ยงดสัก2วันได้ไหมครับถ้า1อาทิตย์เนี่ยเราลดสัก2วันได้นะครับเราจะพบว่ามันจะช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีกว่าที่คิดเลยทีเดียวนะครับแค่ตั้งอาทิตย์ละ2วันเลือกวันไหนก็ได้ว่าเราจะงดกินแป้งวันนี้เราจะงดกินแป้งวันนี้นะครับการที่ลดกินแป้งไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารครับเรากินตัวโปรตีนนะครับในวันนั้นให้เยอะขึ้นนะครับกินตัวไขมันในวันนั้นให้เยอะขึ้นก็ได้หลักการง่ายๆก็กินขาหมูก็ได้ครับวันนั้น แต่เลือกกินขาหมูแบบไม่มีข้าวครับกินขาหมูเปล่าๆแต่ งดตัวน้ำพะโล้นิดนึงครับเพราะในน้ำพะโล้เนี่ยจะมีเครื่องปรุงที่มีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างสูงฉะนั้นเราตักเฉพาะเนื้อกับตัวหนังเนี่ยครับกินให้อิ่มได้เลยนะครับกินได้ทั้งวันเลยในวันนั้นนะครับเราก็จะสามารถมีความสุขกับการกินอาหารแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ ข้อ4ครับคนที่บางคนแบบปากอยู่ไม่สุขถูกไหมครับต้องหาอะไรทานตลอดเวลานะครับชอบกินอาหารขบเคี้ยวเนี่ยลองหาหมากฝรั่งมาใกล้ๆตัวครับแล้วเคี้ยวหมากฝรั่งแทนทุกครั้งที่อยากกินอะไรครับหยิบหมากฝรั่งเนี่ยมาเคี้ยวแต่ต้องเลือกหมากฝรั่งที่มีน้ำตาลน้อยๆนะครับเอามาใช้ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยลดความอยากอาหารเพราะว่ามีการค้นพบว่ากลไกของการทานอาหารที่ทานเก่งเนี่ยครับถ้าเรามีอะไรเคี้ยวอยู่ในปากหรือถ้าเราอยากกินอาหารให้น้อยลงครับอาหารคำแรกที่เรากินเนี่ยให้เคี้ยวนานๆครับถ้าเราเคี้ยวอาหารคำแรกได้นานนะครับและนานพอเนี่ยเราจะอิ่มไวนะครับอิ่มเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะกระตุ้นไปที่สมองให้รับรู้ว่ากระบวนการกินได้เกิดขึ้นนะครับ กระบวนการอิ่มเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เร็วนั่นเองนะครับฉะนั้นเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคในการหลอกร่างกายครับโดยการใช้หมากฝรั่งนะครับ เวลาเรารู้สึกหิวบ่อยหรืออยากกินอะไรนะครับก็เอามาเคี้ยวครับข้อ5ครับ ถ้าคนที่กินอาหารเผ็ดได้เน้นอาหารที่เผ็ดขึ้นมานิดหน่อยครับเพราะอาหารเผ็ดเนี่ยครับจะช่วยในกระบวนการเผาผลาญเนี่ยได้ดีมากนะครับพบว่ากระบวนการเผาผลาญเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 23% เลยทีเดียวฉะนั้นถ้าแบบไหนๆก็ชอบกินอยู่แล้วครับก็กินอาหารที่เผ็ดนิดหนึ่งแล้วกันไหนๆก็กินมันก็จะได้ช่วยในการกินแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับ ข้อ6ครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับโดยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะออกจากบ้านนะครับลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะครับสัก2วันต่อสัปดาห์เหมือนกันครับถ้าแบบไม่ชอบออกกำลังกายก็เปลี่ยนวิธีการเช่นเคยนั่งนะครับมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านถ้าบ้านเราอยู่ไม่ไกลมากเนี่ยลองใช้วิธีการเดินนะครับเดินไปห้างหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้ๆบ้านเราเนี่ยครับใช้วิธีการเดินไปกลับโดยไม่ต้องเอารถไปไม่ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์ไปนะครับหรือเดินมาขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับเราลองใช้แบบนี้ครับไม่ต้องเยอะครับสักอาทิตย์ละ2วันนะครับพบว่าน้ำหนักเราเนี่ยสามารถลงมากกว่าเดิมได้ถึง3เท่าเลยทีเดียวนะครับ ข้อ7ครับเลิกเครียดครับเขาพบว่าผู้หญิงที่เครียดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเผาผลาญพลังงานได้น้อยกว่าผู้หญิงที่มีสุขภาพดีถึง100แคลอรี่เลยทีเดียวเห็นไหมครับฉะนั้นถ้าเราเลิกเครียดได้นะครับกระบวนการเผาผลาญเนี่ยก็จะออกมานะครับได้ดีกว่าคนที่ไม่เครียดนะครับฉะนั้น คนที่เครียดเนี่ยครับการเผาผลาญเนี่ยจะไม่ดีนะครับคนที่ไม่เครียดเนี่ยกระบวนการเผาผลาญจะดีกว่าฉะนั้นเราต้องพยายามเลิกเครียดและโกรทฮอร์โมนเนี่ยครับก็จะได้หลั่งออกมาได้ดีด้วยนั่นเองนะครับข้อ8ครับจิบเบียร์วันละนิดอันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะกลัวว่าที่บอกว่าวันละนิดมันจะไม่นิดนะครับมันจะกลายเป็นหลายๆขวดแต่ถ้าคนที่ควบคุมตัวเองได้นะครับและคิดว่าทานเบียร์เพื่อสุขภาพได้นะครับก็อนุโลมได้ครับการทานเบียร์ปริมาณนะครับ2แก้วต่อวันนะครับจะช่วยชะลอการเพิ่มของไขมันได้ถึง 73% เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยทานแอลกอฮอล์เลยก็ข้ามข้อนี้ไปนะครับ ข้อ9ครับขยับเท้าเวลานั่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเวลานั่งอยู่กับเก้าอี้นะครับที่ต่างๆเนี่ยให้พยายามเคลื่อนไหวเท้าครับมีการเขย่งเท้านะครับสองข้างบ่อยๆครับเป็นการนวดเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อบริเวณน่องด้วยนะครับได้ทั้งในแง่ของการออกกำลังและก็เพิ่มกล้ามเนื้อที่จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันให้กับเราเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับฉะนั้นเวลาเรานั่งอยู่กับที่เฉยๆเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ครับจะช่วยเบิร์นนะครับไขมันได้ถึง100แคลอรี่เลยทีเดียวนะครับ ข้อ 10 ครับออกกำลังกายวันละ 10 นาทีครับการออกกำลังกายแบบนี้ครับทำให้เราได้เหงื่อง่ายๆนะครับเหมือนที่บอกครับว่าเดินนะครับอยู่กับบ้านเนี่ยเดินนะครับกวาดบ้านก็ได้รดน้ำต้นไม้ก็ได้หรือเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าอะไรก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆขอวันละประมาณ10 นาทีนะครับก็จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ข้อ 11 ครับดื่มน้ำก่อนกินอาหารครับการดื่มน้ำนะครับจะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มและลดความอยากอาหารได้ดีครับแถมยังเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้อีกด้วยนะครับแต่จุดประสงค์ของการดื่มน้ำเนี่ยไม่ได้ต้องการให้อิ่มเท่านั้นนะครับเราต้องการเร่งการเผาผลาญเป็นหลักครับโดยการดื่มน้ำแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าทำได้ครับให้ดื่มน้ำครั้งละ4แก้วนะครับหรือประมาณ1ลิตรก่อนอาหารประมาณ30นาทีถ้าเรารู้ว่าจะกินอาหารเมื่อไหร่นะครับก่อนสัก30นาทีหรือ1ชั่วโมงก็ได้ครับเริ่มทานน้ำให้ได้4แก้วแต่ถ้าทำไม่ได้ครับให้ดื่มน้ำสัก2แก้วนะครับก่อนอาหารสัก30นาทีนะครับแล้วระหว่างกินอาหารนะครับให้ดื่มเพิ่มอีก2แก้วให้ได้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ครับกระบวนการเผาผลาญนะครับจะลดลงนะครับแล้วถ้าเราควบคุมแป้งและน้ำตาลด้วยดีด้วยนะครับน้ำหนักจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยครับจะเห็นผลชัดเจนภายในเวลาแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับงั้นเทคนิคนี้เราสามารถเอาไปใช้ร่วมกับวิธีอื่นๆนะครับในการลดน้ำหนักได้นั่นเองนะครับ ข้อ 12 ครับกินดาร์กช็อกโกแลตนะครับเป็นของหวานถ้าคนยังติดความหวานอยู่นะครับสามารถไปหาดาร์กช็อกโกแลตนะครับมาเป็นอาหารหวานได้เพราะว่าตัวดาร์กช็อกโกแลตนะครับมันจะช่วยในการนะครับเผาผลาญได้ดีนะครับและทดแทนพลังงานที่เรามีด้วยแต่หาดาร์กช็อกโกแลตไม่ได้ก็บูมโกโก้พัทของเราเนี่ยครับเพราะโกโก้กับช็อกโกแลตเนี่ยครับเป็นพืชตระกูลเดียวกันมีการแปรรูปมาเท่านั้นเองฉะนั้นใช้บูมโกโก้พัทก็ได้นะครับถ้ายังติดความหวานติดอาหารว่างอยู่จำเป็นต้องทานครับไหนๆทานแล้วก็ทานสิ่งที่เราได้ทานอร่อยด้วยแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญด้วยนั่นเองนะครับ 13 ครับอย่าปล่อยให้ท้องหิวมากเกินไปนะครับแม้เราจะแนะนำมาให้กินเมื่อหิวนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เมื่อรู้สึกหิวให้เริ่มทานเลยอย่ารอให้หิวจนมากเกินไปเพราะว่าพอเราหิวมากเกินไปนะครับเราจะกินมากเกินกว่าปกติโดยเราไม่รู้ตัวครับทางที่ดีนะครับถ้าคนที่แบบคุมเรื่องการกินได้ไม่ดีเนี่ยก็ตั้งเวลากินก็ได้ครับกินตามเวลาเลยนะครับ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยไม่ตกลงมากเกินไปอาการหิวก็จะไม่เกิดมากเกินไปแล้วเราก็จะกินอาหารในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ข้อ 14 ครับกินมื้อเย็นให้เร็วขึ้นสำหรับคนที่ยังทานอาหารมื้อเย็นอยู่เนี่ยครับแนะนำว่าเราควรกินให้เร็วไม่ควรกินดึกนะครับแล้วถ้าเรากินก่อนนอนได้สัก 2-3 ชั่วโมงได้จะดีมากๆเลยนะครับแล้วไม่ควรกินเยอะนะครับเพราะมันจะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ยผิดปกตินะครับฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ได้ครับก็เหมือนเราทำ fasting เห็นไหมครับเหมือนกระบวนการทำ IF นั่นเองเราจะมีช่วงเวลาของการอดอาหารที่นานขึ้นนั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดกับการทำ fasting ก็ใช้วิธีการแค่ขยับมื้อเย็นให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ข้อ 15 ครับนอนให้มากขึ้นครับอันนี้เหมาะกับคนขี้เกียจจริงๆนะครับไหนๆขี้เกียจกันแล้วครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วอยากลดน้ำหนักครับแนะนำว่าเลือกวิธีการนอนก็ได้ครับเพราะคนที่อดนอนเยอะๆนะครับน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับและจะหิวบ่อยแต่คนที่นอนเยอะๆครับพบว่าคนที่นอนมากได้ถึง 7-9 ชั่วโมงต่อวันนะครับพวกนี้ครับจะมีการเผาผลาญที่ดีมากครับแล้วก็จะทำให้น้ำหนักของเราลดได้ดีด้วยการคุมอาหารก็จะดีด้วยฉะนั้นถ้าไม่รู้จะทำอะไรขี้เกียจนะครับก็เข้านอนนะครับอย่างรวดเร็วครับนั่นคือ15วิธีที่จะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้ครับแต่ถ้าทำไม่ได้ครับ RoomFiberry ก็จะเป็นคำตอบของการดูแลสุขภาพครับ
ขอบคุณในการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ